การจะจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นนะคะ เราก็ต้องเดินไปดูกิ่งไม้แล้วเราก็ต้องเลือกฟอร์ม อย่าเลือกมันตรงทื่อๆนะคะ มันจะต้องมีแขนง และมีส่วนโค้งส่วนเว้า เราก็จะต้องนึกถึงนะคะ เพราะของญี่ปุ่นหลักก็มีว่าสวรรค์ มนุษย์ แล้วก็นรกนะคะ พอเลือกมาเสร็จ เราก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งใบตามที่เราต้องการนะคะ อันไหนมันรกก็เอามันออก แล้วก็เอาน้ำใส่ภาชนะแล้วก็ปักไว้ ตัดมาใส่ในน้ำได้เร็วที่เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะช่วยรักษาความคงทนของดอกไม้กิ่งไม้นะคะ
โกเมนที่เราได้มาเนี่ย เห็นไหมคะ เขาร่วงก้านเขาจะสั้น เราก็ต้องหาวิธีที่จะมาทำให้เขาอยู่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้โอเอซิสมาเห็นไหมคะ เราก็จะเดี๋ยวเราจะใช้มีดตกแต่งให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใช้มีดเกาให้มันเป็นรูปเป็นร่างเพื่อที่จะเอาดอกไม้ปักค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่เป็นระเบียบนะคะ เราก็ตัดสั้นๆยาวๆนะคะ เดี๋ยวมาเสียบดอก
เขาเป็นดอกไม้ที่ร่วงมานะคะ เราก็เสียบเข้าไปให้ลวดเนี่ยมันออกไปช่วยเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะออกไปช่วยค้ำอันนี้ยึดเสียบสั้นมันก็จะ
เอาโอเอซิสเนี่ยแช่ในน้ำนะคะ
หลุดค่ะ
เติม อี เอ็ม เติม อี เอ็ม เข้าไปหน่อยค่ะ เพื่อช่วยให้ดอกไม้เนี่ยอยู่ได้นานนะคะ
เวลาเราจะเลือกเอาช่อดอกไม้ปักเราก็ต้องดูนะคะ ว่าเราควรจะปักอันไหน รับน้ำหนักได้ไหม ถ้าเผื่อกิ่งมันเล็กเกินไปมันก็รับน้ำหนักไม่ไม่อยู่นะคะ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ ไม่ใช่นึกจะปักตรงไหนก็ปัก
เห็นไหมคะปลายลวดเนี่ยเราต้องแทงลึกเข้าไปนิดนึง แต่ไม่ต้องให้มันโผล่อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันช่วยพยุงดอกไม้ค่ะ
พวงโกเมนกระดอกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เอามาผสมกัน สองสีค่ะ พวงโกเมนนี่เขาร่วงแล้วก็เก็บมาเสียบ เรียกว่าเอาของที่ใช้ไม่ได้แล้วเอามาประดิษฐ์ประดอยให้มันสวยงามขึ้น มีคุณค่าขึ้น เราก็ย้ายมุมได้นะคะพวงโกเมนมันร่วงแล้ว ก็มาทำให้มันเป็นช่อ อันนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหลานมาจะให้หลานทำให้ เอากล้องไปที่ต้นไม้แล้วมันก็จะบอกชื่อมาค่ะ ทำไม่เป็น จะเปลี่ยนแบบก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ การจัดดอกไม้เนี่ย ถ้าเผื่อเรา ดอกไม้ชนิดเดียวกัน เราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนที่ตั้งมันก็ทำให้มุมมองแตกต่างกันไปนะคะ